สวัสดีครับ ผมสายชนอีสานลั่นทุ่งใต้ครับ วันนี้อยู่บ้านคลองน้อยสุราษฎร์ธานีครับ มาอยู่หาอยู่หากินครับ ตามภาษาวิถีชาวบ้านครับ
อ้างผมติดยา
คนริมคลองครับ คนอยู่ตามคลองครับผม หาอยู่หากินครับ ในทีมงานเปิดลังดูดิ มีตัวไหม ครับ มาดูผลงานครับผม วันนี้น้ำก็เริ่ม น้อยลงครับ น้ำเยอะไปหน่อยครับ วันนี้น้ำเยอะไปหน่อย แบบนี้ไม่ค่อยเท่าไรครับ แต่ก็ลองดูครับ ลองดู เราจะมาจากพนมครับผม มาไกลครับวันนี้มาที่บ้านครับบ้านเดิมครับผม อยู่หากินตามเรื่องครับผม ไม่ต้องพายมาเลยเฮ้ย ข้ามไปนู้นเดี๋ยวมา ขึ้นไปนู้น มาอย่างนี้
มีกี่ตัวเหรอ
มาแล้วขึ้นมาแล้วสองโอ้สามสี่ตัว สี่ตัวครับอ๋อหลายตัวครับหลายตัว ไปคว้าใช่นะ บรรยากาศครับผม บ้านริมคลองครับ หาอยู่หากินครับผมนี่ครับ วิถีบ้านริมคลองครับ ช่วงน้ำขึ้นถึงก็น้ำจะเต็มคลองครับ
รูดอยู่ตัวเต้าเลยนะ
ดู น้ำผมเพิ่มอยู่ป่าหญ้าพี่หลวง
โอ้นู่นเนาะ
ตรงไอ้เทวไอ้ทอน้ำนะทอน้ำ
โอ้ หนู
ที่ทอน้ำหัวดู
ตัวอันก็ต้นติด3 โลแล้วนะ
หัวดูทอน้ำ
โอ้
เกกล้นหัวดูนะบรรยากาศครับผม นี่มาผ่านได้นะ
ไม่บอก
ผ่านได้วันนี้ถือท้ายนะ
จะดัดเข้าไปในดงในป่านู่นเลย
นี่ผ่านได้ถือท้ายครับผม มากันหลายคนครับวันนี้ ถือโอกาสมาที่บ้านคลองน้อยแล้วก็อยู่หากินครับผม หัวออกก็จับ จัดไปแล้ว มาได้อยู่ครับผมยัง เจอครับทอดยังได้อยู่ครับที่สองตัวสามตัวครับ มาลักอยู่นึง ยังได้อยู่ครับ ดูบาทนี้ครับผม บาทนี้ โอ้ยสวยงามอาจารย์เทียบนี้ วิถีคนบ้าน ชายคลองครับจะตั้งใช้เรือครับผมทำมาหากินในเรือครับ ใช้รถใช้เรือด้วยครับ สองอย่างควบคู่กันไปครับผม เมื่อก่อนใช้แต่เรือครับ ที่เราใช้รถด้วยมีรถด้วยครับทั้งรถทั้งเรือครับ เรือที่ต้องใช้อยู่เพราะเราต้องทำมาหากินครับผม หาปลาตามในคลองครับ มีไหมอุ้ยอุ้ย
ตาย
ตัวใหญ่ ไอ้ทิศตัวใหญ่นะ
บอก
นั่นหมอฟล็อกครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
ใจครับ
ตัวใหญ่ครับ ดอกนี้ครับ
หม้อจางเยียบหม้อ
ไม่ใช่โอนควาย
ไม่ชนเลยนะในนู้ตามนี้ผมถอดดีๆที่ว่าตัววันนั้นมันก็ทีเดียวเลยยี่ที่ว่า
อ๋
จุนโอ้จุนเกือบเนียน
อแน่นอนถ้าเราตรงเนี่ย
ตักเอง ดอกนี้ตัวครับผม
นั่น น่าไปปานคุณเลยอู้ตัวอันทำรู้แล้ว
ไปมึงแยงไปก็ได้แยงไปที่ก็ได้บ้านนู้นพอจะเกิดกับทึ่งเลยอยู่กรงกับถอนแหละ แต่ว่าเชียดติ่มน้อเลย
อิ่มน้องก็ไปอิ่มได้หรอ
ไม่ไปกรงไปอันแรกกรงไปเลย
มานี่แล้วมั้ง
ให้มันนอนถอดเชียดก็เอาตาเอาได้เลย
อีกก่อนไปอีกก่อน อันนี้ตรงปนเป้มันไปอีก
นี่ไปเรื่อง
ไม่ตอนนั้นมันไม่รู้มันเล่าไปกว่าไหนจัด เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวจะรู้ริมซิ่งไม่ริมซิ่งเดี๋ยวก็รู้ ช่วย ของในน้ำมันไม่แน่นอนครับผม
เรียก
เดี๋ยวดูกันครับบาทนี้ครับ ชวนไปมาเลยชวนไป ดูบาทนี้ครับ
อย่าเก่งไปก้างงั้นกันนี่
ติดร้ายติดร้ายติดร้าย
ที่
กี่ได้อยู่
ได้นิ้ว
เอาขึ้นมาเลยก่อน เอาไม่ดีเลยแยงไปหน้าซ้ำทีก่อน
มาเจอไม่ได้มาเจอ
นี่ตัวย้อย
ถูแล้ว นั่นน่ะ ดูบาทนี้ครับ
ไม่ตัดใหญ่กัน
ดูบาทนี้
ร่วมคน
บาทนี้ครับ มีตัวหรือเปล่า
งานนั่นนะ
เดินหน้าพิษ เสร็จเสาปูนตามมันนะ ดูป่ายาดูช่วยข้างหน้าดู ยาทางสองกลางเขียวๆอะไรช่วย บรรยากาศดีครับผมบ้านใจกลองครับ ผมนี่ขอจะลุยหมดจานนะ บ้านนี้ครับช่วยเองนะรอบหลมที่ป้ายตรงนี้
ตัวแย่มันปอบเลย
สวยงามโซดไหนเลยจานนี่หยิบไปนั้นนะ
จับมาบ่มดู
โซดป่ะโซด
มาที่นี่น่าจะกินอะไรอย่างเงี้ยตามเศร้า ไม่รู้เลย
อากาศชายคลองครับผมบ้านชายคลองครับ
ของบ้านโชดเลย
ยังเงียบอยู่ครับยังเงียบอยู่ ไม่ตัวนะกวาดขึ้นไปก่อนถอยล่างถอยล่างอย่างเดียว ดูบานนี้ครับตัวไหม เฮ้ย เฮ้ย
อุ่น
อุ้ย
อุ่น อุ่น
เอ้ยชุดนี้ครับผม
ไม่ใช่ง่ายนะครับ
ชุดนี้ครับ
สู้กับชุดนี้ตังในวัดเลยไปเดี๋ยวพูดอยู่มันจะยิกปากเงี้ยได้นะ
โอเคเลยปลดเลย สงสัยไม่แหน่มึง
ไม่ต้องแก้ เฉยๆยอ
เฉยๆก่อนมาในมัดไว้จับไปเจ้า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 ไปร้าน
ตามชุดเลยด้วย
ตากร้าไปนะ
หล่นล้วนเลย
ตากร้าครับแบบนี้ครับผม
นี่น้ำมันตรงไหนวะ
หล่นล้วนเลย
ไม่ใช่เครื่องนะ
สอง
ที่เป็น30เลยเหมือนกันนะ จุดนี้
สาม
หาอยู่หากินครับผมไปได้อยู่ได้กินครับ วันนี้ครับผมสายชนอีสานและทุ่งใต้ครับ นำเสนอการหว่านแหในคลองครับผม ที่มานั้นไม่ได้จดรถเลยนะ
นู่น
ไม่ต้อง
นับเราอยู่ในป่า
ไหนอ่ะห้า
ข้างล่าง
ข้างล่างป่าหญ้ารอดไปตั้งแต่บ้านหลังนู้นมาเลย มีตัวปลา
เจ็ด
ดูไปตัวละอาจารย์ใหญ่
ลวด
ปล่อยปล่อยไปปล่อยไป
จุดนี้ดิหัน
เป็นพวงครับผมจุดนี้20 30ครับ
9 10
ติดไปเลย
2 3 4 5 6 7
นับเต็มพอได้นับเลยนะสะสมเต็มนะอาจารย์นะ
8 9
ที่มี20มีไหม
มี
20มี
20 21
เบอร์ตัวเท้าเท้าเท้าเลยนะ เท้าเท้าเลยเจอจูโปรคลุยนะวันนั้นนะ
นี่ตัวตั้งมาเลย
ฮะ
สองต้องได้
เจอจูแบบคลุยนะ
เดี๋ยว อีก
อย่างเลยจ้ะ
สาม
อย่างเลย
4 5
30มีลุ้นไหมอ้าว25ตัวครับผมสรุปแล้วบาทนี้ครับ จุดนี้25ตัวครับ
เอาไปยากมั้ย ไปนู่น เดี๋ยวมันอ่อน
คนนะ บรรยากาศบ้านชายคลองครับผม
มาเรื่องอย่างนั้น
ไฟนาติดนัก แห่ไม่อุบ จะหาที่นี่ มาควายนี้เหมือนคลองมันยับไม่ไกลมีได้นะข้างหลังนะ
อยู่ปากคลองมันก็มี
กลางคลองมาเลย
ซึ่งมันอาจจะอยู่แค่นั่นนะ เป็ดปากคลอง
เอาติดมามีอยู่
ป่าย่ามั้ย
ตัว
เรียน
จัดไปนั่นแหละ
ถ้าไอ้น้องนู้นไม่ต้องเลย
ไม่มีได้หนูมันไม่มีโลนไปไม่ได้พ้น
มันไม่มีอาจจะไม่เป็นอาจจะ โดนหมา นั่งแค่ไปได้ก็ตรงนั้นเหนือพานไม่แค่นั้น
โอ้โหนั่นไงชิน ที่จีนะ
อ๋อแค่นี้บ้านขายไก่เยอะเลย นี่ไงผมมาตามนี้เมื่อหนูนู้ไม่ไหนแค่ทีนี่หนูนู้
เดี๋ยวนี้ ปลา ตัวนี้ ตะเพียนแดง เยี่ยงไงเนาะพอเลย
ลองไปเอง สองสามตัว เห็นยินไหมเห็นแล้วโทรถ่ายเดียวไปถ่ายห้างห้างลูกทีก่อนห้างเครื่องเย็นถอยถ่ายออกไป ถอย เวียงก็ได้
อีเลียวอ่ะต้อย
ถอยล่างว่ามึงเดี๋ยวจะให้หมาหนูจัดตรงนั้นทีวัวนั่นที
วันนั้น
นี่
มันมีกุ้งอยู่เลย โอ้ไปถึงนี่ ปกติ
ถอยนี่ช่วย ข้างหน้านะทีนั้นเสื้อไปหน้าเสื้อไปหน้าที
นี่ เราจะนู่นโดน
ถูกต้องดอนนี้ก็ดีไม่ปลื้ม ไม่ต้องดึกเละไม่ต้องดึกเรงเลยบางทีมันตีแค่ห้า
อ๋อวานูติกีนะวานูอีสานเนี่ย
ลึกเหมือนกันตรงนี้ ทีมนั้นนะเครื่องมือตกกุ้งเบา นี่ครับวิธีคน ตกกุ้งครับผม ตกกุ้งแม่น้ำครับนี่ครับ มีคันเบ็ดครับมีกระชังครับใช้ไฟหม้อครับผม กลางคืนครับหากินตามกลางคืนครับ วิธีคนตกกุ้งครับกุ้งแม่น้ำครับ นี่ครับ มันลอยมันออแต่คืนนะแต่คืนก็ลอยออนะ
กินว่าอ๋อแต่กินไม่รู้ ไม่มีตัววะ
ไม่มีนะข้ามไปนู่นเลยอย่างเดียวเป็นแบบนี้
ไปนู่น หลายตัว ไอ้หนุ่มเงี้ยพืชตั้งยัง นี่ก็ หมดตัวทั้งโอ้
ทางเฮ้ทางจัง
อย่างวัน
ไปเลยกูยังอุ้ย ติดไม้หน่อยยังเว้ย
มาโอ้ปลาเป้าตัวกัน
<laughs> นั่นน่ะไอ้ทางไปเลยอย่าง ติดแต่นั่นมาเนี่ย
กราไป
กล้ามาที่ไม่เลย โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ก็ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับหาอยู่หากินครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ